โอ้แม่รถใหม่เลยนะ
แม่ ขอบคุณนะคะที่ซื้อรถให้หนู ทุกคนเป็นไง สวยปะ
สวยสวย
หนูก็จบมหาลัยเหมือนกันนะแม่ ทำไมหนูไม่เห็นได้รถเหมือนพี่รองบ้างเลยคะ
ก็พี่รองแกน่ะเขาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการแล้ว งานเขาก็ต้องเพิ่มมากขึ้น รถคันเนี้ยเป็นชื่อพี่รองเขาก็จริง แต่ก็เป็นเหมือนรถของพวกเราในครอบครัวนี่แหละ ทุกคนมีธุระปะปังอะไรก็เอาไปใช้ได้ แต่หลักๆแล้วพี่รองเขาก็ต้องเอาไว้ใช้ในเรื่องงาน อืม เขาจะได้เอาไปคุยเรื่องค้าเรื่องขายกับลูกค้าเขาไงล่ะ
แต่ถ้าเป็นพี่ใหญ่ไม่ได้อะหนูจะไม่แปลกใจเลยนะคะ เพราะพี่ใหญ่อะไม่ได้เรียนจบปริญญา
เกี่ยวอะไรกับพี่ใหญ่อ่ะ โอ้
แม่ หนูก็ต้องใช้รถเหมือนกันนะคะ แม่อะลำเอียง
ผมก็ว่าแหละแม่ลำเอียง
แม่ อย่าไปสนใจเลยค่ะ แม่ดูสิคะ รถหนูอะสีขาว สีที่แม่ชอบเลยนะคะ สวยไหม รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ขอบคุณแม่มากนะคะ
แม่ใส่ให้นะ
ค่ะ โห เส้นใหญ่มากเลยค่ะแม่ ขอบคุณนะคะแม่
อ่า
แม่สวัสดีค่ะ
อ้าว พี่รองพี่ใหญ่ มาดูแล้ว สวยไหมคะ
สวยอ่ะ แม่ทำไมหนูไม่ได้ทองแบบนี้บ้างล่ะคะ
พี่รองอ่ะก็เพิ่งได้รถไป พี่รองไม่ต้องมาอิจฉาหรอก
พี่ใหญ่ดูสิแม่ลำเอียง รักแต่น้องอ่ะ เฮ้ยจะว่าไปแล้ว อย่างพี่ใหญ่อะก็ไม่เคยได้อะไรกับเขาเลยเนาะ
พี่ใหญ่อ่ะก็ไม่ต้องอิจฉาหรอก เพราะพี่ใหญ่วันๆก็อยู่แต่ในบ้านแต่ในสวน ก็คงไม่ต้องใส่ทองไปอวดใครหรอกมั้ง
ที่แม่ซื้อทองให้ลูกน่ะ ก็เพราะว่าลูกสอบสัมภาษณ์งานได้ไงลูก ที่แม่ซื้อทองให้น้องแกใส่นะ เพราะว่าน้องแกเป็นผู้หญิง เครื่องประดับก็ต้องคู่กับผู้หญิง เวลาออกไปสังคมข้างนอกจะได้ดูดี หรือว่าถ้ามีใครมาจีบน้องแก เขาจะได้ไม่ดูถูก ไม่ว่าเอาได้ว่าเป็นผู้หญิงไม่มีอะไร
เอาแม่ แล้วหนูอ่ะ หนูไม่ใช่ผู้หญิงเหรอคะ
ก็แกแต่งงานมีสามีแล้วนี่
โธ่แม่ เกี่ยวอะไรกับคนแต่งงานมีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัว ถ้าแม่อยากซื้อทองให้อ่ะแม่ก็ซื้อให้ได้ทุกคน แม่ลำเอียงตลอด ลำเอียงชัดๆ ไปละไม่อยากคุยด้วย
โทรไปก็ไม่รับนี่นั่นดีเอ้ามาแล้ว
เอา ทุกคน อาทิตย์นี้จะกลับมาบ้านก็ไม่บอก
พี่กับแม่ไปไหนกันมาคะ โทรหาเท่าไหร่อ่ะก็ไม่รับสายเลยเป็นห่วงแทบแย่
ใช่ค่ะ พวกเราเป็นห่วงกันมากเลยนะคะ
โอ้ไม่มีอะไรหรอก แม่ปวดหัวความดันขึ้นนิดหน่อย แต่ตอนนี้หายแล้ว เออ วันนี้ลูกๆทุกคนกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันก็ดีละ
แม่มีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
แม่ รอปรึกษากับพวกเราเรื่องพินัยกรรมอ่ะ
ค่ะ
ไปค่ะแม่
ทรัพย์สินบ้านเราก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ทำไมหนูได้แค่ล้านหนึ่งเองอะ พี่รองอะได้เท่าไหร่
หนูก็ได้แค่ล้านเดียว มันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าคะแม่
พี่ใหญ่ พี่ได้เท่าไหร่
ไหนเอามาดูสิ ที่ดินบ้านสวน
นั่นมันมูลค่าตั้งสามล้านเลยนะพี่
แม่ ทำไมอะแม่ ทำไมพี่ใหญ่ต้องได้มากกว่าพวกเราด้วย แม่ลำเอียงชัดๆเลยอะ
หนูรู้สึกว่าที่ผ่านมาแม่รักแต่พี่ใหญ่
ทำไมพี่น้องเราต้องมาถกเถียงเรื่องแบบนี้ด้วยอ่ะ
ก็มันจริงไหมล่ะ ดูสิ
แม่ลำเอียงกันชัดเลยนะแบบเนี้ย
ที่ดินตั้งสามล้านน่ะจะบ้าเหรอได้คนเดียวได้ยังไง
นั่นน่ะสิแม่
นี่พี่ส่งแม่
ไม่ได้นะ
พอ
ไปตลอดเลยนะ
พอพอพอทุกคน พอหยุดทะเลาะถกเถียงกันได้แล้ว ฟังแม่นะ ที่ผ่านมา พี่ชายแกยอมเสียสละ ออกจากมหาวิทยาลัย ออกมาช่วยที่บ้านทำสวน ก็เพื่อที่จะส่งพวกแกสองคนให้ได้เรียนหนังสือให้สูงสูง ตอนนี้ พวกแกสองคนก็เรียนจบแล้วมีงานมีการทำดีๆอยู่ในเมือง ที่แม่น่ะ ยกที่ดินที่สวนให้กับพี่ชายแก ก็เพราะว่า พี่ชายแกจะได้เอาไว้ใช้ทำมาหากิน อายุพี่ชายแกก็ขนาดนี้ ความรู้ก็ไม่สูง จะไปสมัครงานที่ไหนเขาก็คงจะไม่รับหรอก ลูกว่าจริงไหม อีกอย่างหนึ่งนะ ที่ผ่านมา แม่ก็ได้พี่ชายแกเนี่ยแหละ เป็นธุระจัดการอะไรต่ออะไรให้ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องน้อย หรือว่าเวลาแม่เจ็บไข้ได้ป่วย พี่แกก็เป็นคนจัดการดูแลให้แม่ทุกอย่าง พวกแกทำงานอยู่ในเมืองก็ไม่รู้หรอก ส่วนบ้านหลังเนี้ย ก็ยังเป็นของแม่อยู่ ถ้าลูกๆทุกคน ลำบากเดือดร้อนอะไรขึ้นมา หรือว่า ตกงาน สามารถกลับมาบ้านหลังนี้ได้เสมอ บ้านหลังนี้ ยินดีต้อนรับ ลูกๆทุกคนนะลูก
ขอบคุณพี่ใหญ่มากนะคะ ที่ผ่านมา พี่ช่วยดูแลแม่แทนพวกเราทุกๆอย่างเลย
มันเป็นหน้าที่ของลูกชายคนโต พี่ยินดีทำจ้ะ
เมื่อกี้อะหนูเข้าใจผิด หนูคิดมาตลอดว่าแม่อะรักแต่พี่ใหญ่
ใช่ ที่ผ่านมาหนูก็เข้าใจมาตลอด ว่าแม่ รักแต่พี่ใหญ่กับน้องเล็กอะ
พี่เห็นด้วยนะ ตั้งแต่เด็กอ่ะ พี่ใหญ่เข้าใจผิดตลอด นึกว่าแม่เนี่ย รักแต่น้องรองกับน้องเล็ก
พี่ใหญ่น้องเล็ก ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะว่าที่ผ่านมา แม่มีวิธีการให้ลูกแต่ละคนที่แตกต่างกัน แม่รู้ ว่าอะไรเหมาะกับใคร
สุดท้าย คนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่ ย่อมรักลูกทุกๆคน เท่าๆกันอยู่แล้วนะลูกนะ
แม่ หนูรักแม่นะคะ รักแม่นะคะ
ผมก็รักแม่นะครับ
จ้าลูก